โอ้ย เบิ่งนกอยู่เทิงสายไฟพี่น้องหลายคัก ฝนสิตกนกร้องจับเทิงสายไฟ ร้องเซ็งแซ่เลยค่ะ เพิ่นค่ะบินว่อนเลยค่ะ โอ้ย ถ่ายนกให้เบิ่งค่ะ พู้นน่ะ นกตามธรรมชาติค่ะพี่น้อง หลายคักบ่หมู่เจ้าว่า นั่งอยู่เรือนข้อยก็เบิ่งแต่นกนี่ล่ะพี่น้อง นกมันหลาย เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้องมาฟังนกร้องเพลงนำกัน ม่วนดีอยู่เดะข้อยว่า นั่งไปนั่งมา อั่น มีนกมาร้องเพลงให้ข้อยเบิ่ง นกหายากอยู่เดะพี่น้อง บ่แม่นว่าสิมาจับให้เราเบิ่งได้ง่ายง่ายเดะพี่น้อง นกเป็นสัตว์ที่บ่ค่อยคุ้นคนปานใดเนาะพี่น้อง เพิ่นย้านคนเนาะ แต่ว่าอยู่นี่รู้สึกว่าสิลึงคนโพดพี่น้อง เกิดเป็นมื้อเป็นวันมา มาร้องแต่เพลงให้ข้อยฟังอยู่นี่ล่ะ <laughs> จักนกเอี้ยงนกจอกพี่น้องเอ้ย บินว่อนเต็มสายไฟ ได้แท้แม่นฝนใกล้สิตกคือใดบุ พู้นน่ะ มีอยู่ซุหย่อมพู้นน่ะ จับเทิงหลังคาก็มี เทิงเสาไฟก็มี บินว่อน อะ มาชมธรรมชาตินำกันพี่น้อง มีหยังมาต้อนมาฝากพี่น้องบ้านเราดอกพี่น้อง มีแต่อั่นธรรมชาติกับนกร้องเพลงให้ฟังนี่ล่ะ ยายอ๋อยก็ได้ ไปเที่ยวไสก็บ่ได้ไปดอกพี่น้อง อยู่แต่เรือนแต่ซาน สิ่งที่เอามาฝากมาต้อนก็คือนกร้องเพลงกับนกบินน่ะพี่น้อง เอาธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านนา ธรรมชาติ <coughs> ล้วนล้วนมาฝากเลยค่ะ พู้นน่ะหมู่เจ้าเห็นบ่นก นกเอี้ยงร้องเพลงให้ฟัง กับนกจอกประสานเสียงกันบักอย่างคักเลย ต้นไม้ก็เป็นหางเครื่องให้บ่พี่น้อง ฝนสิมาแล้ว เริ่มขยับเขยื้อนแล้วต้นไม้หลังจากร้อนมาเบิดมื้อเบิดวันพี่น้อง ได้เวลาฝนจะตกอีกแล้ว พู้นค่ะ ท้องฟ้าขมุกขมัวอีกแล้วพี่น้อง ฝนก็สิตก นกก็ออกมาบินแซงแซ่เลยพี่น้อง เพิ่นรู้เดะพี่น้องว่าฝนสิตก นก ถ้าเพิ่นออกมาจับสายไฟเป็นมุดเป็นรูหรือว่าเป็นอันนั้นนี่ รู้ทันทีเลยว่า อั่น ฝนสิตกน่ะค่ะ มันก็บินขึ้นบินลงอยู่นี่ล่ะ พู้นน่ะนกบินเต็มท้องฟ้าเลย ถ้าฝนสิตก ให้เบิ่งนกเลยค่ะ บินเป็นเส้นเป็นสายอยู่ ค่ะ เห็นบ่ค่ะ โอ้ย ธรรมชาติสวยงามคัก ค่ะ ธรรมชาติคนกับสัตว์อยู่นำกันนะพี่น้องเนาะ นี่นะบินว่อน ถ้าบ่ทำร้ายเพิ่นหรือว่าบ่เฮ็ดหยังเพิ่นมันก็สิลึงจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เราบินกลับไปกลับมาให้เบิ่ง เทิงนกเทิงไก่ พู้น บินว่อนเต็มท้องฟ้าเลยพี่น้อง นกก็พอนก เจ้าเห็นบ่ อยู่นำกันแบบสันติเลยพี่น้อง อยู่นำกันได้ นกไก่ ธรรมชาติบ้านนาธรรมชาติสวยงามเนาะค่ะเนาะ ถ่ายธรรมชาติให้เบิ่ง นี่ค่ะไก่ก็ออกหากินนกก็บิน ว่อนเลย ค่ะ ความสุขของอีสานเราก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ชมธรรมชาติค่ะ อืม